อ้าวกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับอีเวนต์ใหม่ week ที่2ค่ะโอเคค่ะเขาก็บอกเหมือนกันนะคะว่าเป็นการจินตนาการค่ะบทเรียนของการจินตนาให้เราซื้อกล้องนะคะก็คือเราก็เลือกไปโหมดซื้อกล้องเลยกล้องอะไรก็ได้นะคะที่แต่เราแบบว่าเราอยากใช้กล้องดีๆหน่อยเราก็เลือกเลยค่ะหรูๆหราๆนะคะ เสร็จปุ๊บนะคะเขาบอกว่าให้เรามาคุยกับ ตุ๊กตาหมีนะคะโดยมันจะมีข้อ1นะคะเราก็เลือก อันบนนะคะแล้วเราก็ไปเก็บกล้องก่อนซึ่งเนี่ยในระหว่างที่เราบังคับตัวผู้หญิงอยู่เนี่ยคุณผู้ชายเขาก็ไปคุยก่อนแล้วนะคะ แต่ถ้าเราเล่นอยู่ในบ้านคนเดียวเราก็กดเข้าไปคุยกับตุ๊กตาโดยเลือกข้อข้างบนนะคะ แล้วพอเราเก็บกล้องมาเสร็จปุ๊บนะคะเราก็เลือกที่จะ ถ่าย น้องหมีเลยค่ะตุ๊กตาอะไรก็ได้นะคะนี่ ถ่ายไปเลยรัวๆรัวๆนะคะ แบบไม่ต้องกลัวขอให้มันติดรูปหมีก็พอเสร็จปุ๊บนะคะตรงนี้ทุกคนอย่าโดนหลอกนะเขาบอกว่าให้ซื้อ Modern Frame นะคะซึ่งเราจะยังไม่มีค่ะในตอนแรกเราต้องกดเข้ามารับของก่อน นี่มันจะอยู่ตรงหน้ารับไอ้นี่ นี่เลยค่ะตัวต้นเรื่อง ตอนแรกเราก็งงไปสิมันอยู่ไหนมันหลอกค่ะเราให้เราทำได้แต้มก่อนเสร็จปุ๊บ รูปร่างหน้าตามันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะทุกคนเราก็เลือกเฟรมอันไหนมาเลยก็ได้เขาบอกให้เราซื้อนะ เราก็เลือกไปสีอะไรเลือกไปนะคะที่เรามีแถบสีให้เพราะเราลง Battle Build By นะคะไม่ต้องสงสัย ซื้อมาเสร็จตั้งตรงไหนก็ได้นะคะก็เลือกว่า จัดการรูปนะคะแล้วเราก็ใส่ รูปหมีของเราเข้าไปมันก็จะแบบอยู่ในเฟรมเสร็จปุ๊บนะคะ นี่ไอ้ตรงนี้เราโง่ให้แล้วนะคะ <laughs> เราก็งงอยู่ตั้งนานทำยังไงแล้วเขาก็บอกให้เราเก็บตุ๊กตาเข้ากระเป๋านะคะแล้วก็ไล่เราไปสวนสาธารณะค่ะทุกคน ซึ่งเราก็นะคะกดเลือกที่โทรศัพท์เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็ไปนะคะซึ่ง สวนสาธารณะเนี่ยถ้าทุกคนไม่มั่นใจว่ามันจะได้ทุกที่ไหมเราแนะนำให้ไปที่ Willow Creek ค่ะ นะคะทุกคนต้องมีอยู่แล้วนะคะถ้าไม่ได้เปลี่ยนแปลงแมปนี่เลยค่ะโคเอ็นอันใหญ่อันนี้นะคะ ง่ายที่สุดแล้วนะคะเมือง Willow Creek นี่เมืองแบบ การกิจกรรมอีเวนต์อะไรเขาต้องได้ทำตลอดดูภาพโหลดเราไปก่อนนะ เสร็จนะคะเมื่อเรามาถึงแล้วนะคะเขาก็บอกว่าให้เราเซลฟี่ค่ะกับตุ๊กตานะคะ อ้าวสาวไปเซลฟี่กับตุ๊กตาค่ะ ปึ๊บนี่ถ้าเรามันแบบไม่เหมือนใครเพราะเราลงมอดนะคะแล้วก็เสร็จค่ะ
เอาต่อไปเรามาที่ quest ที่2ต่อนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเก็บตุ๊กตาเข้ากระเป๋า เราก็เก็บเข้ากระเป๋า แล้วเขาก็สั่งให้เรานะคะ ไปที่วีโคลริบุอะไรก็ไม่รู้สักอย่างนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ ถ้าทุกคนเคยไปเมืองลับอ่ะ จะรู้เลยว่าคือที่ไหน มันคือเมืองของ Willow Creek นะคะ แล้วก็จะอยู่แถวๆนี้ค่ะ นี่ย่านนี้นะคะ นี่เราก็กดมาที่ เนี่ย บ้านหลังนี้นะคะ กดไปเลยค่ะ ปึ๊บ เมื่อเรามาถึงนะคะ ให้หมุนกล้องไปค่ะ แล้วก็กดนี่เราจะเห็นนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ เขาก็ให้เรานะคะ ไป กดที่ต้นไม้นะคะ แล้วก็บอกว่าให้เราดู กดคำว่าดูนะคะ look ค่ะ look นะคะ ภาษาญี่ปุ่นคือมิรุนะคะ ส่วนของอังกฤษน่าจะเขาบอกให้ดูทั้งหมด6ครั้ง ส่วน quest ข้างล่างนะคะ ไม่ต้องทำก็ได้ค่ะ มันเป็นเกี่ยวกับแพ็ค Cat and Dog นะคะ เป็นแบบเหมือนไว้ให้เราทำแต้มเสริมอะค่ะ ซึ่งยูก็จะไม่ทำนะคะ จะทำแต่ของภาคหลักให้ดู ซึ่งจริงๆเราทำก็ได้เรามีแพ็คครบ แต่ว่าขี้เกียจอะทุกคน <laughs> แล้วเขาก็พอเราดูต้นไม้ไปครบ6ครั้งนะคะ ก็บอกว่าให้เราคุยกับต้นไม้ค่ะ ซึ่งให้กดแบบว่า ทางขวาเนี่ย คิดว่านะทุกคนมันน่าจะเหมือนกัน กดคุยไป2ครั้งค่ะ พอคุยเสร็จนะคะ เขาก็ให้เรากดเข้าไปสำรวจในโพรงไม้เลย ซึ่งต่อไปนี้นะคะ ตอบคำถามพร้อมกันค่ะ ทุกข้อให้ตอบอันบนหมดนะคะ 1ที่2ไปอีกค่ะ อันบนค่ะ อันนี้เราก็ไม่อ่านเหมือนกันนะคะ เราก็ใช้ระบบสุ่มเหมือนกันค่ะ เราก็กด1นะคะ กดขึ้นไป คำตอบเดิมค่ะ ตอบไปเลย นี่ เรียบร้อย คำตอบข้อบนทุกข้อนะคะ ทุกคน เราก็จะเข้าสู่เมืองลับแลได้นะคะ พอเข้ามาสู่เมืองลับนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเล่นกับหมีค่ะ โดยที่เราจะต้องเอาหมีนะคะ ออกมาจากกระเป๋าเราค่ะ แล้วเราก็เลือกวางได้เลย ว่าวางตรงไหนก็ได้เนาะ นี่ วาง เอ้า อย่าพึ่งสีแดงดิ วางเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็กดเล่นกับน้องไปเลย แล้วเราก็จะมานี่ เล่นกับน้องค่ะ ก็กอไปเลยค่ะทุกคน ตรงนี้ไม่มีปัญหาแล้วนะคะ ยังไงก็ได้กดเลยน่ารักอ่ะ ผู้ใหญ่เล่นกับตุ๊กตาหมีได้ด้วย เล่นเสร็จปุ๊บนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราหากบค่ะ ซึ่งก็นี่ตรงข้างหน้าเลย ง่ายสักขนาดนั้นอะ ก็คือถ้าพอเพค quest มันผ่านแล้วเราก็กดยกเลิกก่อนได้นะคะ เพราะเราจะต้องทำ quest ก่อนหากบก่อนนี่ หากบเสร็จปุ๊บ เขาทำยังไง เขาบอกว่าให้เราถ่ายรูปกับตุ๊กตาหมีค่ะ อ้าวมาเลย กดถ่ายเลยค่ะทุกคน ยังไงก็ได้อะแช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 ะ พอถ่ายเสร็จนะคะ เขาก็ให้เรานะคะ กดคุยกับน้องหมีค่ะ นี่ว่าถามเกี่ยวกับว่าบทเรียนที่มันแบบว่า ถูกทำลายไปอะไรเงี้ย น่าจะเป็นบทเรียนที่แบบพังไปแล้วอะไรเงี้ย พอคุยเสร็จนะคะ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยเก็บตุ๊กตาหมีเข้าโต๊ะนะคะ เข้าตัวไม่ใช่เข้าโต๊ะสิ แล้วก็กลับบ้านค่ะทุกคน ซึ่งเขาบอกว่าใช้โทรศัพท์ก็ได้ แต่เราก็ลืมไป อ้าว กดที่ไอคอนตัวเองนะคะ กดกลับบ้านได้ นี่กดกลับบ้านไปเลยค่ะทุกคน กลับมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว กลับมา เสร็จแล้ว แล้วเราก็กดเช็คนะคะ แล้วก็กดรับของเลยค่ะ หมอนนี่ อันนี้หมอนนี่แบบเด็ดนะ หมอนเนี่ยเด็ด ตรงนี้เราแถมนะคะ เผื่อแบบยังมีคนไม่รู้ เราก็เพิ่งรู้วันนี้นะคะ วิธีฟิลเตอร์ของก็คือกดเข้าไปที่โหมดสร้าง ตอนแรกเราก็ไปงงๆกับตรงนี้นะคะ จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ให้กดไปด้านขวานี้นะคะ นี่ แล้วก็กดที่คำว่า Special แล้วก็กดคำว่า Event นะคะ นี่ไงคะ ของ Event ที่เราทำ มันก็จะออกมาให้เราค่ะ เผื่อถ้าแบบใครแบบตั้งแต่ต้นคลิปนะคะ ที่ติด quest ไอ้ frame อะค่ะ ติด quest กรอบรูปนะคะ ให้ฟิลเตอร์มาหาแบบนี้ได้เลย เข้าใจแบบไม่งงปะ นี่คือเป็นของฟรีทั้งหมดนะคะ ที่เราทำมา นี่ตุ๊กตาจากสัปดาห์ที่แล้ว น่ารักสุดๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาให้ดูนะคะ หมอน นี่หมอนน่ารักสุดๆ นุ่มฟูนุ่มฟูปุ๊บปี แล้วก็มีหลายลายให้เลือก ไม่ทำกันยังไงหรอ ไม่ทำยังไงทำตามยูรับรองว่าได้ของครบแน่นอนค่ะ ถ้าติดอะไรตรงไหน หรือว่ามีคำถามอะไรถามได้นะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ดูกันมาถึงตรงนี้นะคะ ก็หวังว่าจะ enjoy นะคะ สำหรับวันนี้ยูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
ご視聴ありがとうございました。チャンネル登録よろしくお願いします。